ลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในพิธีบูชาข้าวพระ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยประธานกองบุญ คือ กัลยาณมิตรอุดมลักษณ์ สเปนส์ และครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรนที ตั้งพิสุทธิพงษา ส่วนพิธีจุดชวาลบุญบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณ ประเสริฐธรรม และครอบครัว กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ โฮกแลนด์ พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันสวดบทสรรเสริญและประกอบพิธีวางดอกไม้บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรมานี ลอเรนเซน ต่อมาในเวลา 22:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น เวลาธรรมกาย คณะพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาจำนวน 14 ครอบครัว ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญบูชาข้าวพระ ประจำเดือนตุลาคม และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวถึงความสำคัญและอานิสงส์ของพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งนับเป็นบุญใหญ่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก จึงอยากให้ทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน และอย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงเดือนเดียว จากนั้นสาธุชนทุกท่านก็ได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ